สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับ Loga GARUDA สอง Wireless นะฮะก็จริงๆได้มาตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าค่อนข้างยุ่งนะ แล้วก็เพิ่งได้มีเวลามาลองใช้นะครับ วันนี้ใช้เต็มๆเลยนะครับทั้ง stream แล้วก็ถือโอกาสรีวิวเลยกันสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าถูกใจมากๆตัวนี้ พี่อะกำลังมองหาเมาส์ที่เล็กกว่า G Pro พี่รู้สึกว่า G Pro มันใหญ่ไปแล้ว เจ้าตัวเนี้ยอยู่ระหว่างกลาง G Pro กับ G Pro ทู ซี นะฮะตัว Superlight นะครับผมคือจับปุ๊บถนัดมือเลยตอบโจทย์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป unbox กันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ได้เปิดสดนะครับ เพราะว่าแกะเมาส์ไว้แล้วนะครับ ใช้เล่นไปแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเราไปดูกันครับกล่องมาอย่างแรกก็จะมีเมาส์นะครับ ดูเมาส์ก่อนนะครับ เมาส์นี่จับพอดีมือเป๊ะนะครับ ถือว่าทำมาค่อนข้างแข็งแรงนะ บีบไม่เข้าอันนี้คือใต้เมาส์ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มปรับ ดี พี ไอ นะครับ มามาดูในตัวกล่องนะ ห่อเมาส์แกะปลาตรงพลาสติกไปหมดแล้วอ่ะช่างมัน ก็จะมีปีกสำรองมาให้ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีกริดนะครับที่ติดเมาส์เผื่อใครแบบว่าลื่นก็สามารถติดได้นะครับ รายละเอียดนะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ มี driver driver สามารถโหลดได้ที่เว็บ Garuda เลยนะครับ เข้าหรือเข้า Google ไปพิมพ์ Loga GARUDA สอง ก็ขึ้นเลยนะครับ แปด เค ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท dongle มีมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องหาที่ไหนนะครับ แล้วก็ Loga เนี่ยครับเขาให้ประกัน สอง ปีนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่หรือซ่อมนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอาการนะครับของเมาส์นะครับ บริการดีแน่นอนอันนี้ Loga นะครับ รับรับประกันนะครับ เซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ระดับท็อปนะครับ สามเก้าห้าศูนย์ นะครับ Polling Rate ปรับได้สูงสุด แปด เค นะครับ มีทั้งแบบสายและไร้สายนะครับ ตัวนี้ข้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าไซส์แตกต่างของเมาส์ในตลาดตอนนี้เออต่างกันยังไงบ้างนะครับ เจ้าสำหรับเจ้า Loga GARUDA สอง Wireless ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับได้มีการออกแบบตัวคานสีดำในเมาส์นะครับ เพื่อให้โครงสร้างมีความแข็งแรงมากขึ้นนะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เราตั้งใจวางไว้ตรงท้ายเมาส์นะครับ ลองใช้เล่นใน stream ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องอะไรวันแรกมาก็ยิงได้เลย แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงแบตเตอรี่นะครับลืมบอกว่าแบตเตอรี่เคลมมานะครับ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ใช้ได้ แปดสิบ ชั่วโมง แปดพัน เฮิร์ตซ์ใน แปด เค ได้ สิบเจ็ด ชั่วโมง ถือว่าอึดมากนะ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะถ้าเล่นจริงก็ประมาณ สอง วันนะ สีเมาส์นะครับ มีการ coating เคลือบสีเมาส์แบบหนาพิเศษนะครับ ให้ความคงทนไม่หลุดนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีขาวนะ ก็ไม่น่าจะอะไรนะ แต่เขาบอกว่าสีดำเนี่ยจะหนักกว่าสีขาว หนึ่ง กรัมนะครับ เพราะว่า coating นะ ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสก็สีดำก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนิดนึงแล้วกันนะ ไป
Do better. And four.
อม
That's three. And four.
โอ้โหไม่ตาย
That's three. And four.
Dominating.
One less. Away with you.
Ten kills remaining.
Too slow. I win again.
ข้อดีของเมาส์เล็กนะ เวลาเวลาหันเวลาเอมมันจะค่อนข้างคล่องตัวกว่า เมาส์ใหญ่ จังหวะคลิกอะไรก็
One kill remaining.
เร็วครับไม่มีปัญหา
So
ว่าลื่นไหล ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ฮะลองรีวิวยิงให้ดูนิดหน่อยก็ใช้ได้นะครับ ใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทประกัน สอง ปีนะครับ ที่สำคัญ Polling Rate แปด เค ราคานี้ของดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะฮะตัวนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ เจ้า GARUDA สอง นะฮะ Wireless แล้วเจอกันครับ ไปครับ ใครชอบใจอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะ เจอกัน